ตัวเล็กเนี่ย วิธีจับ แบบนี้ครับ นะครับเอานิ้วโป้งอยู่ท้อง หัวมืออยู่ด้านบน เวลาใช้งานลงแค่ครึ่งหน้า คือใช้ตัวนี้เสร็จแล้วจะใช้มีดโกน กันตามอีกรอบหนึ่งเพิ่มความคม แต่ส่วนใหญ่ ช่างใหม่ๆนะไม่ได้ว่านะครับ จะถนัดเฉพาะตัวนี้ อันนี้เสร็จแล้วก็ปล่อยลูกค้ากลับเลย จริงๆมันยังเหลือตอเยอะเลยกันเสร็จเนี่ยตัวนี้สามารถลบตอผมได้ ดูนะครับ กันขอบผมครับ สมมุติเราขึ้นทรงเสร็จแล้วเห็นเส้นไหมครับนี่นิดเดียวนี่เนาะ
ค่ะ
ตามนี้นะเราเริ่มจากจอด้านขวาก่อนวางครึ่งหน้าปัตเตอร์เลียนนะครับกันออกตามเนี้ยโค้งไปหาคิ้วเนี่ย ขีดนิดเดียว ให้เป็นสระอาแต่อย่าให้เข้าไปในเนื้อผม เข้าใจคำว่าเนื้อผมไหมเนี่ยตรงนี้ครับ ให้เป็นสระอานิดเดียว เสร็จแล้วคว้าลงด้านล่าง มุมเหมือนเดิมเนี่ยคว้าลง แล้วก็ดันเข้ามา มาเป็นรูปจอน ข้างนี้ดันไปชนกันนิดเดียว ให้เป็นจอลงมา ประมาณนี้เสร็จแล้ว กลับ จับเหมือนเดิมเหมือนปัตเตอร์เลียนตัวใหญ่ ใช้มุมคว้านตามนี้ครับ คว้านมาบนหูนะ คว้านบนหูครับคว้านมา เสร็จแล้วกลับมาเหมือนเดิมอ้าวหลายท่าเนาะ <laughs> จากบนหูไปเชื่อมครับ จุดเชื่อม ตรงนี้มานี่ก่อนแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถึงนี่แล้วก็
จับ
ตรงนี้ไปเชื่อมกันจุดเชื่อม หลังจากนั้น จับเหมือนเดิมนะครับ จากเส้นนี้ลงมาหาท้ายทอย จิก ตรงลงมาเลยครับ จิกลงมาจนมาถึงท้ายทอยด้านล่าง ตรงนี้ก็ ใช้มุมกันลากลง เอาผมอ่อนตรงนี้ออกให้หมด ดึงผมให้เกลี้ยงดันเข้างี้ก็ได้ หลังจากนั้นด้านหลังกันไว้อย่างนี้ไหมไม่ อันนี้เป็นหัวหุ่นแต่เวลาไปตัดจริงๆหลายๆคนก็เก็บนวลไม่เป็นกันซะเลย กันแค่ตรงนี้ขนอ่อนตรงนี้ปล่อยนะครับให้เป็นธรรมชาติ เสร็จแล้วมาจอนด้านซ้ายครับจอนด้านซ้ายจับแบบนี้เหมือนเดิมจับแบบนี้นะจอนซ้ายนะครับ ขีดขึ้นมาอย่างเนี้ย มาหา มุมตรงเหลี่ยม โค้งนี้เขาเรียกขมับนะปิดออกปิดออก หรือแบบนี้ก็ได้เนี่ยกันอย่างนี้ไว้ก่อนขีดไว้แล้วก็ขีดลงมาให้เป็นสระอาครับดันเข้าไป ให้เป็นรูปสระอา ดันเข้าไป เสร็จแล้วขีดตรงนี้ขึ้นมาครับจับเหมือนเดิมนะ มาถึงบนหู เสร็จแล้วกลับมือจับ คว้านจากหลังหูนะครับมาเชื่อมตรงนี้ครับ ค่อยๆเชื่อมไป มันจะเป็นเส้นตรงเลยไม่มีเป็นฟันตั๊กแตนนะครับตรง หลังจากนั้นคว่ำปัตเตอร์เลียนเหมือนเดิมครับจับเหมือนเดิม เชื่อมต่อนี้ลงมา ลงถึงด้านล่างแล้วก็ดันเข้าไป ดันเข้าไป อันนี้คือตัวกันขอบ เสร็จแล้ว เราก็จะใช้มีดโกนกันซ้ำแล้วทีเนี้ย จับแบบที่หนึ่งที่เราฝึกกันเห็นไหมครับ หัวแม่มือด้านซ้ายเป็นพระเอกเลยนะทีเนี้ย ไม่ใช่มาอยู่ตรงนี้นะครับ เลือดจะ อยู่ด้านบนครับผมเห็นไหมเนี่ย กันตามรอยตัวเล็กที่เรา จิกไว้เมื่อสักครู่เห็นไหมครับเพิ่มความคมลากลงตรงๆลากลง ดึงหนังให้ตึง มีดโกนลงไปปุ๊บหัวมือด้านซ้ายจับหนังลูกค้าลากขึ้นมีดโกนหัว ข้อศอกข้อมือครับม้วนลงม้วนลง ไม่ใช่ว่า เรียบร้อยเลยหนัง ลูกค้าบอกโอ้ ตามนี้นะครับเห็นไหมขึ้นไปเลยเนี่ย ตามเส้น จนมาถึงด้านหลังท้ายทอย เชื่อมลงด้านล่างเหมือนเดิม มันจะมีรอยอยู่แล้วครับตัวเล็กกันไว้นะลาก ออก แล้วก็มา ตรงนี้ก็กันขนอ่อนเฉยๆค่อยๆ เสร็จแล้วมาด้านซ้ายครับอันนี้แหละที่จะไม่ถนัดกันเหมือนเดิมได้ไหมอาจารย์ คิ้วหายมั่งตรงนี้หูก็ออก กลับใบมีดครับ เหมือนเดิมครับวางลงไปตามจอเนี่ยลากลง หัวแม่มือด้านซ้ายดึงขึ้น เหมือนเดิมครับ แล้วก็ไล่ ถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บ ต่อเนื่องเลยครับ อยู่ท่าเดิมนะด้านซ้ายอย่างนี้หมดเลยนะครับเห็นไหม ไล่ลงไล่ลง หัวมือด้านซ้ายดึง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 และลากยาว ประมาณนี้ครับ ที่บัก โอเค
แล้วตีนผมเก็บ
ตรงนี้ไม่ต้องเก็บไงปล่อย
ธรรมชาติ